ปีใหม่ก็อยู่ไผอยู่มันเมียผมก็อยู่ไกลโพด แซ่บอยู่ แต่ว่ากินคำหนึ่งพอดีแต่กินหลายเป็นโรคไตมันเค็ม แซ่บ นี่ว่าโอเคนี่ยังอ่ะกินน้ำแน่
ส้มแขว
อันนี้คือในงานเราไม่ได้กินไม่ได้ดื่มสุราเลยใช่ไหมครับ ก็เลยเมาดิบก็เลยไม่ได้แบบ ลักษณะแบบเหมือนมายืนฟังปลาใสอะนะ
ข้างๆบอกคอข้างๆบอกคอมันแห้งไงข้างๆบอกคอมันแห้ง
แต่ว่าถ้าผมมันกว่าก็ไม่เป็นไรเนาะ หมายถึงว่าไม่อยากร้องเพลงช้าเยอะเพราะว่าอย่างมันเหงาจริงๆวัยรุ่น ขอได้นะครับพี่ต้องคุณนกคือนี่คือทีมผู้ใหญ่ที่จัดงานหมดเลยนะครับสามารถเมาได้ตำรวจก็ของเราเองตำรวจก็เมาเหมือนกัน ตำรวจเมาแล้วสามสิบคนบุญไหว้หลังเวทีอยู่นี่ตำรวจก็เมาเลยนี่ จริงๆเราสนุกนะครับบ้านเกิดเรานานๆทีใครทำอะไรมารับผิดชอบเดี๋ยวผมจ่ายค่าเสียหายให้เอง ใครต้องเปลี่ยนจากสีกันเป็นสีกันแทนเลย เพราะว่ารีสอร์ทกับคาคุกมันคนละเกรดกันนะ ผมว่าสามารถประกันได้ ผมจ้างหารีสอร์ทได้แต่ผมจ่ายค่าคุกให้วะเนี่ย เบียร์สิงห์อำนาจดีเนาะ อ้าวถือว่าวันนี้ได้มาบ้านเกิดนะครับผมขออนุญาตร้องเพลงทุกเพลงที่ผม ไปทำไว้ที่ RS แล้วกันนะครับจริงๆถ้าเป็นสคริปต์บ้านอื่นจะเป็นเพลงเร็วๆเยอะๆหน่อย เพลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ทำให้เบิ้ลปทุมราชนะครับได้ มีชื่อเสียงต่อตอนที่ออกจากค่ายทหารก็ได้มีโอกาสมาวิ่งกับพวกพี่ต้องพี่นกนะครับหาเงินให้กับบ้านเกิด เพลงนี้ก็เป็นเพลงหนึ่งที่ผมแต่งไว้แล้วก็มีคนฟังเยอะนะครับ เพื่อนเอ๋ยกูมีเรื่องจะปรึกษา เรื่องมีอยู่ว่า แฟนเก่ามาขอคืนดี เขาถามว่ากูยังรักเขาไหม จำเรื่องของเขาได้ไหม แต่กูเสือกลืมไปหมดแล้วกูจำบ่ได้แล้วว่ากูกับเขาคบกันวันแรกเป็นวันอาทิตย์แต่กูเลือกคนผิด เขาทำหัวใจกูพังเพ กูจำบ่ได้แล้วว่ากูกับเขาก็เลิกกัน ก็เดือนเราเด้กูจำยังบ่โอ้สิหักเบียร์มันไหลขึ้นคอ ของกู
นึกว่าเศร้า
ไอ้ กูจำบ่ได้แล้ววันวาเลนไทน์เคยให้ดอกไม้กุหลาบดอกนั้นเสื้อคู่ของเฮาที่แม่น้องมีบักขามบ่ครับขอขามก็เกลือเนี่ย กูจำบ่ได้แล้วว่ากูกับเขาหากันจนว่าสิตายแทนใด มึงเชื่อกูไหม โอ้ กอดเจ้าครั้งสุดท้ายก่อนเอาไว้
คนละเพลง
ก่อนใครสิพาเจ้าหนี เพราะใจดวงนี้ยังรักเธอมา มือข้างขวาลูบหลังเบาๆได้กอดเจ้าแล้วหอมที่หน้าผาก ลาก่อนที่รักไอ้ หักน้องเด้อ สิรอหัวจนกว่าหัวเธอ
น่าจะลองทุกเพลงแหละ
ยอมให้คน ซาวาสนาแค่มาคอยเฝ้า ย้อนใจมันหัก สิยากปานใด สิเอา ย้อนอายหักเจ้า เฟซบุ๊กก็หายไลน์ก็บ่ทักมา อินสตาแกรมไลน์ก็บ่หา บ่เห็นน้องลงรูปไหม เจ้าสิตายแล้ว คือสิซ้อมทางอาลูกหลาให้ขึ้นมา อยู่บ้านเฮาเฮือนน้อยๆหลังเก่าๆมองที่เจ้านั้นเคยอยู่กิน น้ำตารินอยู่ในห้องเศร้า เสียงแม่เว้าผ่านลมไม่ได้ยิน อยากสิคืนมาสู่ดิน ถิ่นอีสานบ้านเคยอยู่ สู้บ่ไหวใจเริ่มท้อแห่งคือพอใจแห่งหดหู อยากให้ฮู้ ว่าลูกก็สองทาง อยากให้ฮู้ ว่าลูก อยากได้เมีย นี่ก็ถือว่าเป็น 5 บทเพลงนะครับที่สร้างชื่อให้เบิ้ลปทุมราชนะครับและเป็นนักร้องตอนอายุ 18 19 ปี ขอบคุณมากๆเลยนะครับเด็กๆหลายคนที่มาที่นี่น่าจะเคยเจอผมตอนผมมากาชาติปีแรกนะครับ แล้วก็มาช่วยงานตอนที่ เราจัดนะครับเนาะ ใช่ครับ จำชื่อว่าอะไรครับเมื่อในงานมวลแต่ว่ามันก็เลยแบบไม่อยากบอกงานเศร้า ขออนุญาตกินเบียร์เกี่ยวนะครับเด้อ
เอา
ไปกินมาเบิดเลยเด้เหล่าขาวเบียร์บ่สู่อุบลบ่สู่อำนาจอย่าง เราอาจจะแบบไปโตอยู่ในกรุงเทพเพราะว่าเบิร์นบริษัทชีวิตไม่หลุดเลยนะครับแต่ว่ากลับมาบ้านเราเห็นเด็กหน่อยบ้านเรามีแต่คนงามๆเป็นดาราทุกคนเลยจริงๆเนาะ จริงๆแบบคืออยากมีโอกาสกลับมาจัดงานแบบที่ให้เด็กๆทุกคนประกวดร้องเพลงแล้วก็แบบ สู่วงการบันเทิงนะบ่อยากให้แบบอยู่ทะเลาะวิวาทเป็นวัยรุ่นคือเก่าอยากให้แต่ว่าบ่ต้องเดินตามผมก็ได้เพราะว่าผมเรียนบ่จบจักหม่องนะ เอาแค่บางเรื่องเอาแค่เรื่องที่ดีอย่าเอาเรื่องที่มันไม่ดี นะครับมื้อนี้คุณพ่อคุณแม่ก็มาครับเดี๋ยวคุณแม่เพิ่นใส่แมสอยู่หั่น แม่ผมจะเป็นคนบ่ต้องขอเงินเด้อเพิ่นเป็นคนขี้งกอยู่แล้วนะครับ พ่อเพิ่นเป็นคนแบบมาเบิ่งลูก คุณพ่อคุณแม่ก็มาดูนะครับส่วนคนตัวเล็กก็เป็นมินตรามินตราก็เป็นน้องสาวของ พี่สาวที่พี่สาวก็ได้เย็ดกับคนที่อยู่พนาแล้วก็เอามินตราออกมาให้ผมได้เลี้ยง อ่ะ ตรงนี้นะครับขออนุญาตร้องเป็นเพลงมนุษย์เอ้ย เราขาวขนาดมาอีหลี โอ้ยอันนี้ ลูกสาวผมเนี่ยคุณหญิงครับพระนาง สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยนี่ ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่ มาขึ้นมานี่แหละอันนี้ก็เป็นหนึ่งในรายการห้าเสือนะครับช่องวันเป็นคนที่ผมทำเพลงให้มานี่ขึ้นมานี่ มานี่ด้วยมึงกล่าวว่าหัวกากินเหรอวะ อันนี้ก็เป็นน้องๆเป็นจริงๆเป็นอายุจะเยอะกว่าเนาะแต่ว่าเป็นคนอำนาจเจริญเนาะครับตัวเมื่อยคนนะครับ นี่ก็ไปสร้างชื่อสร้างเสียงแล้วก็พี่สาวเนาะพี่สาวก็มานะครับนี่ก็เป็นแชมป์ของศิลปะดนเพลงตายลงไปพ่อนะซ้ำนี่แหละ บอกว่าไอ้เอาไปแล้วว่าต้องเดี๋ยวมันเสียเวลาไอ้เดี๋ยวคอนเสิร์ตเข้าไป แต่ว่ามึงงามขึ้นนี่นี่ แหม่มีผัวแล้วบ่ แหม่มีแล้ว จบเลยกู ดักทางไปพร้อม ช่วงนี้ครับพิเศษคนคิดฮอดแม่คิดฮอดพ่อทุกคนทุกคนในเมื่อบ้านไงนะครับเพลงนี้พิเศษคนที่รักแม่คิดถึงแม่อยากกอดแม่ แม่ห้างมหาเสน่ห์ครับผมมา กินเบียร์มาบักหลายมาใส่เหล้าขาว โอ้ก็หมดจบแล้วคอนเสิร์ตอ่ะยาวต่อพี่น้องมาแม่ห้างแม่ห้าง ลืมใจจากคนนี้หน้าตาดังเป็นนาเอาหล่อนนั้นนะอายุอาวัยไม่เกิน22หน้าตาท่าทางกระเทยแถมมีเสน่ห์เป็นทองเจ้าของเดิมที่เคยครอบครองบ่ปล่อยให้น้องมาได้ใจกันเจ้าของคนเดิมบ่ปล่อยให้น้องมาได้ใจกันกันมาเจ้าพิใจทำใจกระดูกว่าวันเรื่องเว้ยคงไล่ในบ้านนาไฟรอด ไม่ห่างละมาเสน่ห์ที่ฝันสาวนักเรียนมอไม่ห่างยังเจ้าเจ้าผ่านสาวนักเรียนมอโอ้น้องอายขึ้นนอนนั้นสาวไม่ห่างครับผู้ชายเลยได้แค่สาธารณมาได้เดินแล้วนะเอ้ยพี่แมวนักวันนะครับบอกว่าเป็นแต่หาเอาหาทางไว้เขาบอกฟังได้น้องเอ๋ยอายวังเชยแม่ห่างคนไทย สบายใจยุ่นใจพูดตุยว่าสุยสุยไม่สูงบ่ถูกบ่พูดเลยเนาะนักเรียนถึงมาเป็นแม่ห้างกับพ่อในห่างเออกระท้อประสบการณ์เราคงมาพอรอพี่มีน้ำมาเลยนิยมนิยมนิยมที่แสนนิยมอยากแลยังมึงอยากน้องอยากจะเป็นผู้สร้างสมไม่ห่างเราเป็นสาวขาคงถึงเวลาและสงามแววตามีรักที่ผ่านมาบ่เป็นปัญหาใดๆเลยปัญหาบ่มีปัญหายังเลย เอ้ยโอ้ว่าสาวทางนางดาวดีดีเด้อโสดหานั่งสักเลยมาสิ่งที่พี่ต้องการก็เคยติดเจาะติดเจาะติดเจาะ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  วันนี้ใครที่เจาะดีที่สุดนะครับ ถ้าใครกล้าขึ้นมาเจาะบนเวทีแห่งนี้เบิ้ลปทุมราชมี เสื้อพร้อมลายเซ็นให้ฟรีๆ3ตัว เป็นเสื้อรุ่น limited นี่ โอ้ มาแล้วของจริงเฮ้ยอันนี้ต้องใหญ่ยักษ์ยักษ์ชน เฮ้ย ไม่แน่ว่ามวยคู่นี้ เดี๋ยว ใครเป็นกรรมการสนามมวยจัดมวย อย่าเพิ่งไปลูกๆอย่าเพิ่งไป เอาความโอ้ยไห้แล้วโอ้ยตายแล้วจะสู้ไห้ละ นะเฮ้ยเอาส่งเข้ามาก่อน โอ้ยตายแล้วมวยหน่อยคอยมวยคู่ทอดคอยไห้ถ้าได้เต้นอยู่ไห้ก่อน ธรรมดาพอได้หน่อยเป็นโบเดโซกรูปที่นี่แล้วอันนี้เขาแบบโชคชนแล้ว มวยไงแล้วนี่เพิ่งตีช่อง7จบเมื่อช่วงบ่ายแล้วก็มา ชื่ออะไรบ้างครับแม่
ชื่อชาค่ะ
ออกมาถึงชาเขียว
ชาชัก
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอา กลับใจ อุ้ยโจรกลับใจกับพี่โอ้ย
ผมอยากดูมวยเวทใหญ่ๆกับ มันเหมือนแจ็คผู้ฆ่ายักษ์หรือเปล่า เขาร้องไห้คือพี่ขอเหตุผลหนึ่งทำไมถึงร้องไห้ตอนแรก อ๋อดีใจ ดีใจว่าดีใจเรื่องอะไรลูก แล้วก็เด็กบ้า แล้วก็เด็กผู้ไม่ตอแหลเหมือนคนอื่น เนี่ยเด็กเขาเป็นคนที่ใส่อย่างเงี้ย คือไม่ได้ร้องไห้เพราะว่ากลัวว่าแม่ส่งขึ้นมาใช่ไหมครับคือเรากล้าเต้นอยู่แล้วใช่ไหมลูกเอางี้ดีกว่ามันอากาศหนาวถ้าเราซ้อมก่อนมาสมมติว่า เราลองซ้อมหน่อยมาพี่อยากดูเอวเรามา เชื่อ เดี๋ยวนะ หนูจูนหน้าหนูกลับมาปกติก่อน ตอนนี้อารมณ์หน้ากับอารมณ์เอวมันไม่ไปด้วยกันเลยแต่ว่าเราต้องเต้นเพลงให้มหาเสน่ห์นะ ชนะหรือแพ้ไม่เป็นไรวันนี้พี่เบิ้ลต้องมีของให้อยู่แล้วเพราะหนูเป็นเด็กส่วนสองคนนี้ต้องเอาความสามารถพิเศษ ไปเอาเหล้าขาววันนี้ดิ ก่อนอื่นก็ต้องไม่คนเข้ามาด้วยกันน้องกินน้ำกันได้ไหมนะ ตอนเต้น แต่หนูไม่ต้องกินนะลูก บุญมากเฮ้าบุญบานเฮ้าอย่าไปซี่เรียกกินรอดกินรอด คำเดียวคำเดียวอายโอ้มึงเอิญอาย เป็นบ้าบ่ ดูบุคลิกภาพด้วยเรียกอ้ายอ่ะ เขาเลยอายพนะ กูอายกูลงเวทีอ่ะว่างั้น ไม่ต้องซีเรียสนะพอดีพวกนี้มันไม่เคยมาอำนาจเจริญ เป็นคนชลบุรีเหรอ อ๋อโอเค หนูเอาไหมลูก ผมจะดูเอวของแม่ห้างมหาเสน่ห์นะครับเขาบอกว่าวิธีการเจาะของแม่ห้างเสน่ห์เนี่ยบางคน